สวัสดีครับท่าน พันนพฤทธิ์ ก็ สวัสดีนะครับ ทุกท่านที่จะเข้ามาชมในไลฟ์นะครับ แล้วก็ชมย้อนหลัง ทั้งช่อง เฟซบุ๊กพินะอายตนะ แล้วก็ช่อง YouTube พินะอายตนะนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระสูตร นะครับ พระสูตร ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เพจยังมีผู้ติดตามประมาณไม่ถึง1,000 คน นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,400 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ จะขอพูดซ้ำเรื่องเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะได้มีความเข้าใจกัน เพราะว่าพระสูตรเนี่ย ก็มีของเก๊ออกมาค่อนข้างมาก แล้วก็มีคำจำกัดความจากเซียนที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆนั้น มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ไปเป็นจำนวนมากนะครับ การหลอกลวงจากการซื้อขายมันมี นะครับ ผมก็เลย มีความคิดว่าน่าจะพูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ ทุกๆคนที่เข้ามาชมหรือผู้ที่ติดตามหรือผู้ที่สนใจ นักสะสมหรือว่าผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพินะได้รู้ได้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระสูตร นะครับ พูดถึงพระสูตรของหลวงพ่อพินะ ก็จะเป็นพระพิมพ์พิมพ์หนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อที่เป็นเอกอุ นะครับ ซึ่งด้านหน้าจะเป็นท้าวชมพูบดีนั่งอยู่บน บัลลังก์นะครับ ชั้นสูงมือประคองจักรนะครับ มีรัศมีเปล่งทั่ววรกายโดยเฉพาะทั้งเศียรนะครับ เปล่งอยู่ ด้านล่างจะเป็นพระแม่โพสพกับ พระแม่ธรณีนะครับ ตรงกลางฐานที่มีผ้าจะมีอักษร นะนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น รูปสังกระจายนะครับ นั่งอยู่ที่ภายใต้คำจำกัดคำว่าสชล นะครับ สชลนะครับนั่งถืออยู่แล้วก็มีตีจักรอยู่ข้างบนเป็นสามง่ามอยู่ด้านบนนะครับในผมพูดที่ผมพูดมาก็คือเป็นพิมพ์ที่ของออกสนมลาวนะครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้เบื้องต้นนะครับพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหยักด้านข้าง เหมือนใบ หญ้าแย้แต่หัวแหลมนะครับเหมือนเกินปลายใบดอกหญ้าแย้ นะครับนั่นเองเป็นพิมพ์นี้ ถามว่ามีความสำคัญยังไง นะครับในประวัติการสร้างของหลวงพ่อเนี่ย ผมพูดถึงสนมลาวนะผมพูดถึงสนมลาวก่อนผมยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งของวัดท่าเกย นะครับทางสนมลาวเนี่ย หลวงพ่อพินะได้ลงบันทึกไว้ว่า ได้สร้างพระพิมพ์นะครับ ต่างๆในช่วงของยุคสนมลาวเนี่ยเป็นจำนวนเท่ากับ 200,000 องค์ นะครับ 200,000 องค์นะครับ 200,000 ท่านทำพระพิมพ์รวมทั้งหมด 200,000 องค์ แต่ว่า ทำพระ พิมพ์สูตรพิมพ์พระสูตรเนี่ยทั้งหมด2พระธรรมขันธ์พระขันธ์ละ 84,000 องค์เท่ากับ 168,000 องค์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพระพิมพ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมเด็จป๊อกเด้ง นะครับ พระวินัยพระปรมัตถ์ พระโปรดปางโปรดดาวดึงส์นะครับชุดโปรดดาวดึงส์ชุด ปางเต่าวัวไก่งู โคนาคนะครับแล้วก็ พิมพ์นางพญาพิมพ์สมเด็จสวัสดีครับพี่ปาปาลาซี่ นะครับพิมพ์สมเด็จพิมพ์นางพญา พระ ที่เราเรียกว่าสมเด็จเครดิตนะครับ ก็จะมีหลายๆพิมพ์รวมๆกันอีก 20,000 30,000 กว่าองค์นะครับจำไม่ผิดก็ 32,000 องค์รวมกันโดยพระพิมพ์ใหญ่ๆ 32,000 องค์นะครับ ก็ ในนั้น นะครับสองพระธรรมขันธ์ที่สร้างมาเป็นพระสูตรพอเราจะแบ่งพระสูตรออกมาได้ก็จะแบ่งออกไปได้ทั้งหมด3พิมพ์ด้วยกัน นะครับพิมพ์แรกก็คือเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับพิมพ์จิ๋วก็ เท่ากับปลายนิ้วก้อย นะครับหรือเราเรียกว่าพระปรมัตถ์ นะครับเป็นพิมพ์ที่เล็กสุด นะครับความยาวขององค์พระก็เท่ากับปลายก้อยนะครับเท่ากับ1ปลายก้อยเล็กประมาณเท่ากับปลายก้อย หลวงพ่อให้เรียกชื่อว่าพระปรมัตถ์ นะครับก็คือพระปรมัตถ์นั่นเอง นะครับเป็นพระองค์พระสูตรที่พิมพ์เล็กที่สุดพระพิมพ์เนี้ยจะแบ่งออกเป็น3 จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3พิมพ์ สามไม่ใช่3พิมพ์ครับ จะมีพิมพ์เดียวแต่แบ่งออกด้านหลังออกเป็น3แบบด้วยกันก็คือแบบแรก เราเรียกที่เราเห็นบ่อยๆก็คือเป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับภายใต้คำจำกัดคำว่าสจลและพิมพ์หนึ่งก็คือทรงครุฑ นะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็คือเป็นพิมพ์ช้างน้อยนะครับเป็นพิมพ์ป่าเลไลช้างถวาย น้ำ อะไรนะ ช้างเป็นพิมพ์ช้างน้อยนะครับ รายละเอียดผมจำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็น นะครับแต่ที่ผ่านตามาก็คือจะมีหายากที่สุดก็คือจะเป็นพิมพ์ ทรงครุฑกับช้างน้อยจะสร้างค่อนข้างน้อยมากในจำนวนนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทางด้านโภคทรัพย์ทางด้านเมตตาทางด้านอยู่ดีกินดีที่หลวงพ่อจะแนะนำก็คือเป็นพิมพ์ของสังฆจายจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนพิมพ์ทางมหาอำนาจทาง อื่นก็จะเป็นช้างน้อยกับพิมพ์ทรงครุฑนั้นก็จะสร้างน้อยมากแล้วก็หาได้ยากมากในปัจจุบัน นะครับแต่ทั้งหมดทั้ง3พิมพ์ที่ผมพูดมาทั้ง3หลังที่พูดมาเนี่ยลักษณะการสร้างหรือด้านหน้าเนี่ยจะพิมพ์เป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับเป็นบล็อกเดียวกันแต่ตัวกดด้านหลังคนละอันกันเองนะครับอันที่2ก็คือจะเป็นพิมพ์กลาง นะครับขนาดก็จะเล็กลงเท่ากับหัวนิ้วโป้นะครับประมาณเท่าหัวนิ้วโป้ แล้วก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับอย่างให้ดูช่วงนี้ นะครับขนาดนี้ก็คือจะเป็นพิมพ์จัมโบ้และนี่จะเป็นพิมพ์กลาง นะครับเอามาให้ดู เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพูดต่อไป นะครับ ไอ้สามพิมพ์เนี่ยที่ออกมาหลักๆเนี่ย สองพระธรรมขันธ์เนี่ยแต่ว่า พระพิมพ์มันหายไปจากท้องตลาด หรือ ในวงการพระเครื่องนี่นานมาก หายากมากในทุกๆพิมพ์นะครับเท่าที่ผมเล่นหาหรือสะสมมา ปัจจุบันเนี่ยมีนักสะสมรุ่นใหม่ๆเข้ามาเล่นหาเนี่ย ที่อ่านตำรับตำราจริงๆแล้วอยากสะสมและอยากใช้พระพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกันแต่พระเก๊ นะครับเป็นจำนวนมาก นะครับเหตุที่มันเจอพระเก๊เป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าพิมพ์เนี่ยบล็อกเนี้ย มันมีการนำไปสร้างเป็นพระเก๊โดยใช้บล็อกยางมาเริ่มต้นแล้วตั้งแต่ปี 2560 ปลายๆ 2561 62 มันก็เริ่มมีจนมาประมาณปี 2564 65 ที่เกิดพิมพ์หนึ่งที่เราเรียกว่าพิมพ์ แกะออกมาเป็นพิมพ์ของพิมพ์มังสาที่ทางวัดเอามาพิมพ์ พิมพ์นั้นก็ถูกลอกเลียนแบบออกมาอีกเป็นจำนวนมากนะครับกลายเป็นพระเก๊เนื้อดิน นะครับแต่ว่า ยุคแรกๆที่มันทำเก๊ขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้วิธีการเผานะครับหมกแกบแล้วก็เผาให้เหมือนอิฐแดงอันนั้นจะใกล้เคียงมากแต่ว่ามันจะมีขี้เถ้าแกบติด การที่มีขี้เถ้าแกบอยู่ทำให้เราสังเกตได้ง่ายและก็การันตีได้ว่าที่มีขี้เถ้าแกบติดมันเป็นพระเก๊นะครับ ต่อมาจึงมีการเปลี่ยนแปลงใหม่โดยการทอดนะครับหรือการ การอบบางอย่างก็ใช้วิธีการอบแต่ผมไม่แน่นอนวิธีการขึ้นมานะครับอย่างที่ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพระพิมพ์มันเป็นยังไง แต่นั้นพระพิมพ์สนมลาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นบล็อกเหล็ก นะครับทุกพิมพ์เลยจะเป็นบล็อกเหล็ก จะมีความหนาของพิมพ์จะมีความหนาของพิมพ์ ส่วนพิมพ์น่าจะคมทั้งหมดนะครับด้านข้างจะมีครีบหรือก็มีรอยขอบตัด เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าเมื่อเราบล็อกกดพอกดปุ๊บนะครับที่ใครเคยกดพระผงนะครับน่าจะพอเข้าใจว่าพอเรากดปุ๊บกระแทกลงไปเนี่ยมันจะติดทั้งด้านหน้าด้านหลังแต่เวลาจะเอาออกปุ๊บเราเหยียบที่กระเดื่องด้านล่างปุ๊บมันจะดันพระให้ลอยขึ้นมาจากบล็อกมันจะมีเป็นครีบลอยขึ้นมานั่นเรียกว่าขอบตัดแล้วก็ปลดพระโดยที่ ใช้มือดัน นะครับนี่ก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งเป็นเอามือดันเพราะนั้น พระ บางองค์เนี่ยจะมีรอยมากน้อยแตกต่างกันไปที่ด้านท้าเนี่ยด้านล่างนะครับจะมีรอยดัน เยินมากน้อยแตกต่างกันก็อยู่ที่ขนาดมวลสารนั้นว่ามีความแห้งหรือความเปียกขนาดไหนถ้าเปียกมากก็จะเยินมากถ้าเปียกน้อยก็จะเยินน้อยนะครับแต่สังเกตง่ายๆถ้าไม่มีการเลื่อมเกิดขึ้น นะครับมันจะ เห็นได้ทันทีว่าของแท้มันจะมีรอยขอบตัดหรือรอยเสี้ยนด้านขอบนะครับผมเคยทำคลิปไปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งวิธีการดูวัดขนาดแล้วก็คลิปผมก็ทำการวัดขนาดระหว่าง พิมพ์กลางกับพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กกับพิมพ์เล็กด้วยเหมือนกันโดยวัดขนาดด้วยว่าพิมพ์มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเพราะนั้นไอ้พิมพ์พวกนี้ถ้าเกิดเคยเห็นพระบ่อยๆเนี่ยเวลาจับ ไอ้พวกพิมพ์นี้ขึ้นมามันจะรู้ได้ทันทีว่าขนาดมันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรามองด้วยลูกตาเราจะรู้ได้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะขนาดมันแตกต่างกัน นะครับเพราะนั้นพระพวกนี้มันหายมันพิมพ์มาเป็นแสนองค์แต่ว่ามันกลับหายไปจากท้องตลาดนะครับมันก็เป็นอันตรายมากสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาติดตามนะครับ จำนวนที่ติดตามผมเพิ่มมากขึ้นอีก1,000 คนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะ ตามมาจากช่อง YouTube แต่ว่า เริ่มศรัทธาก็เริ่มหาความรู้อันนี้ผมดีใจนะครับก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะเช่าหาก็มาหาความรู้ก่อนเพราะว่าพระพิมพ์พวกนี้มัน ของหลวงพ่อเนี่ยมันไม่มีการถ่ายทอดหรือไม่มีการเชื่อมต่อกันทางท้องตลาด นะครับด้วยเหตุที่ว่าหลวงพ่อนั้นน่ะก็ตอนที่ดำรงขันอยู่มันไม่ค่อยมีใครสนใจในวัตถุมงคลของแกสักเท่าไหร่ไม่มีใครสนใจใน จรรยาจริยวัตรของแกนะครับก็คือไม่มีใครที่รู้จักแกมากมายนักมารู้จักกันต่อเมื่อก็ตอนที่แกนั่งมรณภาพแล้วมีข่าวเกี่ยวกล่าวหรือเริ่มจากตอนที่ท่านมีคดีความตอนอยู่สนมลาไม่ว่าจะเป็นพระกินผีหรือว่าจะเป็น บุก เขาเรียกอะไรลุกที่ป่าสงวนอะไรต่างๆนานานะครับก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เข้ามาดังจนทหารพวกทหารต่างๆที่ไปรบที่ร่มเกล้าไปรบที่ เพชรบูรณ์ หล่มสักต่างๆที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านสมัยอยู่ท่าเกยก็ได้ข่าวแล้วตามกลับมาท่านก็เริ่มมี การดังมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมพูด ทีเนี้ยพระสูตรเนี่ย มันจะเป็นพระพิมพ์พระ เป็นพระพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่ สืบทอดผ่านมาจากยุคท่าเกย นะครับ ยุคท่าเกยจะมีพระพิมพ์ออกมาอยู่ไม่กี่พิมพ์ที่ตามออกมาด้วยหรือรูปแบบตามออกมานั่นก็คือพระสูตรนะครับแล้วก็มีพระสูตรสองที่เราเรียกว่าปางโปรดดาว ปางเปิดโลกด้านหลังนะครับเป็นพระสูตรที่มีความแหลมมีความเรียวมากกว่านะครับเป็นพระสูตรสอง นะครับอาจจะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ลองไปดูใน YouTube ไม่ใช่ครับในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะน่าจะยังมีลงว่าพระสูตรสองเป็นแบบไหน นะครับพิมพ์มันเหมือนกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเพียงแต่ว่าลักษณะขององค์พิมพ์เนี่ยมันจะแตกต่างกันคือพระสูตรปางเปิดโลกเนี่ยมันจะมีความยาวมากกว่าด้านหลังนะครับ ยุคของ พอเราไปเทียบก็ยุคของท่าเกยท่าเกยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบล็อกไม้ นะครับผมย้อนกลับท่าเกยผมจะพูดพระสูตรสองไปด้วยในตัวเลยจะได้ไม่มีจะได้เดี๋ยววันหลังก็จะพูดซ้ำอีกทีแต่ว่าผมไม่มีของ นะครับ พระสูตร นะครับพิมพ์พระของยุคท่าเกยจะเป็นพิมพ์พระที่มี ความบาง ไม่มีความคมของพิมพ์พระเพราะว่ามันเป็นเกิดหลวงพ่อแกะจากบล็อกไม้ นะครับใช้มือแกะเองจากบล็อกไม้เพราะนั้น มันจะมีความตื้น เป็นหลักอยู่แล้วนะครับพระไม่มีขอบตัดไม่มีบล็อกกดมาโดยการใช้มือกดพ่อจะใช้มือกด เพราะนั้นมันจะมีการปิ้นที่ขอบเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับเคยเห็นความหนาความบางไม่มี ความหนาความบางขององค์พระ ไม่มีข้อยุติ ยึดถือไม่ได้เพราะว่าการกดในแต่ละครั้งการใส่ผงลงไปอาจจะมีความหนาความบางหรือขนาดของมวลสารที่ใส่เข้าไปมันแตกต่างกันเพราะนั้นเวลาใช้มือกด ความหนาของพิมพ์พระที่ออกมามันก็เลยแตกต่างกัน แต่จะสังเกตง่ายๆก็คือ ความบาง นะนอกจากความบางแล้วก็คือพิมพ์พระเนี่ยพิมพ์พระองค์พระ ต่างๆเนี่ยมันจะมีความบางแต่เอกลักษณ์จะมีคมชัดมากรายละเอียดของพระไม่ว่าจะเป็น ลายของผ้าปูนั่ง ผ้าอาสนะ นะครับพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพหรือ องค์ของท้าวชมพูบดีเองจะมีรายละเอียดที่ครบครันมากดูสวยงาม จัดตานะครับด้วยความที่ผมเล่นหามานะครับเป็นนักสะสมของหลวงพ่อมาผมชอบไปทางของท่าเกยมากนะครับถึงพิมพ์พระจะบางดูแล้วรายละเอียดสู้ของท่าเกยของสนมลาวไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันมีเสน่ห์มากสำหรับคนที่เคยเห็น นะครับ มันจะมีคนที่เคยเห็นเพราะนั้น ของท่าเกยอ่ะมันจะมียุคแรกๆยุคแรกกับยุคกลางยุคแรกกับยุคท้ายนั่นเองอยู่เขาเรียกประมาณอยู่สองยุคก็คือบล็อกที่มันมีการทำขึ้นมาโดยที่หลวงพ่อทำเองแล้วก็มีคนช่วยทำแต่ว่าทั้งสองบล็อกเนี่ยมันจะเป็นบล็อกไม้ทั้งคู่การแกะสลักของช่างที่แกะเนี่ยมันแตกต่างออกไปยุคที่สองจะมีความคมมากกว่า นะครับความคมก็คือจะมีความบางมากกว่ารายละเอียดจะเด่นชัดมากกว่าแต่ว่าพระทั้งสองพิมพ์เนี่ยมีเสน่ห์เหมือนกันมวลสารเหมือนกัน นะครับแต่ว่าพอมาเป็นของสนมลาวเนี่ยมันจะเป็นบล็อกเหล็ก นะครับคือสร้างประมาณปี 2530 33 นะครับประมาณนี้ไล่ขึ้นมา 33 ขึ้นมาไล่ขึ้นมาบล็อกจะเป็นบล็อกเหล็กและกดรายละเอียดคมชัดเป๊ะขนาดองค์พระเท่ากันความหนาเท่ากันทั้งหมดนะครับรายละเอียดจะมาผิวออกมามวลสารจะแตกต่างกับท่าเกย โดยสิ้นเชิง นะครับมวลสารจะเป็นของ มวลสารจะเป็นของสนมลาวโดยตรงพระพิมพ์นะครับผมเคยพูดไปในไลฟ์ครั้งก่อนก็คือ ถ้าอยากจะรู้จัก นะครับหรือไม่โดนหลอกในการเช่าพระมวลสารของพระสูตรในของสนมลาวความลับมันอยู่ที่เกาะสวรรค์ นะครับความลับของมวลสารมันอยู่ที่เกาะสวรรค์เพราะนั้นถ้าเกิดใครเล่นของเกาะ ใครที่เคยมีครอบครองของมวลสารของวัดเกาะสวรรค์นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็จะสามารถดูได้ทันทีเลยเห็นปุ๊บจะรู้ได้ทันทีเลยเพราะว่ามวลสารเนี่ยมันเป็นตัวมันจะเหมือนกันนะครับผมถึงให้คำจำกัดความว่าความลับของ ในไลฟ์ครั้งนั้นนะความลับของพระสูตรสนมลาวความลับอยู่ที่เกาะสวรรค์เพราะฉะนั้นคำว่าเกาะสวรรค์มันมีอะไรที่มากมายมหาศาลมันมีความศักดิ์สิทธิ์มีความมั่นคงมีอธิษฐานจิตที่ค้าอยู่ที่นั่นมากความลับมันจึงอยู่ที่นั่นสำหรับพระพิมพ์นี้เป็นหลัก นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายพิมพ์ไม่ใช่มีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวเพราะนั้นถ้าสะสมก็คือไปดูแต่ว่าคนที่ให้ความรู้ได้จริงๆของเกาะสวรรค์นั้นมรณภาพไปแล้วคือพระอาจารย์นครเพราะนั้นผู้สืบทอดต่อมาของวัดเกาะสวรรค์สืบทอดต่อมาในความลับพวกนี้ก็จะไม่มี ใครรู้แหละมันจะกลายเป็นความลับที่ถูกปิด เขาเรียกว่าเอาความลับทุกอย่างเนี่ย พอมันไม่มีใครถ่ายทอดต่อมันถูกผนึก ใส่ลงไปในกล่อง นะครับใส่ลงไปในรังเหล็กและลงไปแช่น้ำอยู่ที่เกาะสวรรค์อยู่ใต้ภายในใต้เกาะสวรรค์โดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะเปิดไปได้นอกจากผู้รู้ที่ไม่กี่คนที่สามารถจะเปิดได้แต่ว่ามันก็ไม่มีการถ่ายทอดต่อนะครับเพราะนั้นเราก็มาดูภาพรวมของพระพิมพ์พวกนี้ได้นะครับมวลสารเนี่ย กับ ที่มันเอามาทำเก๊เนี่ยถ้าเกิดคนเคยเห็นแล้วมันจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอาจจะใกล้เคียงที่มันเอามาทำซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่ามันเป็นยังไงมันใกล้เคียงแต่พอเราทำพระเก๊ ความลับต่างๆเนี่ยมันถูก ยัด เก็บรวบรวมและยัดไว้ที่ตัวหลวงพ่อกับที่ท่าเกยถ้ำแสงจันทร์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ความลับตัวนี้จะไม่มีการถูกเปิดเผยในเรื่องการสร้าง นะครับ มวลสารวิธีการทำมวลสารต่างๆ มันไม่มีใครเปิดเผย และไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อปินะปิยธโรท่านให้ใครก็แล้วแต่ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านได้เปิดเผย นะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะทุกคนไม่มีสิทธิ์สร้างพระ ผมเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปขออนุญาต สร้างพระสูตรพระอะไรขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อคนสร้างเจ้าของ คนออกแบบ ตายไปแล้ว มรณภาพไปแล้ว ทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะสร้างพระพิมพ์พวกนี้ขึ้นมา คนที่สร้างขึ้นมาหรือคนที่จะลอกเลียนแบบ มันไม่ใช่ศิษย์สายตรง จำไว้นะครับ คนที่สร้างพระพิมพ์พวกนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ศิษย์สายตรง เพราะมันไม่ได้ถูกรับคำสั่งมาและมันไม่ได้ถูกสั่งมา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพวกอัปปีจังไรที่จะมาสร้างเลียนแบบเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ใครก็ไม่มีสิทธิ์ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ ทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะสร้างเลย แม้กระทั่งมวลสารที่ผลิตขึ้นมานะครับ แม้แต่พระบางรูปที่ยังดำรงขันอยู่ ผมก็อยากถามว่ายังกล้าจะสร้างอยู่อีกไหม จะถูกคำครหา หนักอีกหรือไม่ นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จะเล่าให้ฟังว่า ไปหลงเชื่อไอ้ตัวเหี้ยบางตัวให้ออกมาเพื่อที่มันยุเยิมส่งเสริม สวัสดีครับท่านรัฐลานะครับ ยุโยมส่งเสริมยกยอปอปั้นว่าทำได้ทำได้และไปทำเลียนแบบหลวงพ่อแล้วก็ถูกด่ากลับไป กับความอาปีจังไรที่ไม่มีความคิด นะครับ แก่และไม่มีความคิดมันเป็นยังไง นะครับ ผมก็เชื่อนั่นว่า บทเรียนเนี่ยมันน่าจะมี นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะทำ นะครับ พระพิมพ์นี้จึงได้หายสาบสูญไปจาก ท้องตลาด เป็นเวลานานมาก ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ บางครั้งอ่ะที่เจอก็คือเป็นพระเก๊ทั้งนั้น มีหลายคนที่เอามาให้ดูนะครับ หรือเช่าหามาแล้วก็จะเป็นพระเก๊จะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยพอเลยผ่านมันนั้นมาเนี่ยผมก็เห็นนะที่เอามาให้ดูก็จะเป็นพระเก๊หมดเลยนะครับ หาพระแท้ยากมาก แปลกตรงที่ว่าพระแท้100,000กว่าองค์ 168,000 องค์กับ หาไม่มีแทบจะไม่มีถึงขั้นต้องพลิกแผ่นดินหากันก็มี นะครับ พระพิมพ์เนี่ย ดียังไง นะครับหลวงพ่อเคยบอกว่าพระพิมพ์เนี่ย มันดียังไงดีอย่างแรกก็คือมีสังกัจจายเป็นโภคทรัพย์นะครับไม่มี มากด้วยลาภยศเขาเรียกลาภสักการะลาภยศไม่มีลาภมันมีลาภครับแต่ไม่มียศก็คือลาภสักการะต่างๆที่มากมายลาภสักการะที่มันพูดทางด้านภาษาของพระเนี่ยมันอาจจะรวมของภาษาก็คือ